ตอนนี้นะฮะทุกคนมันมีหิมะตกที่ประเทศไทย เฮ้ยทุกคนหิมะมา หิมะตกจริงครับนี่เราไปรับหิมะรับหิมะ สวัสดีครับบอลนะครับรายงานสดจาก Eatguide News ครับผมตอนนี้นะฮะทุกคนมันมีหิมะตกที่ประเทศไทย เชื่อปะพี่เจฟ
ไม่เชื่อ ร้อนขนาดนี้ตกได้ไง
มันมีตกจริงๆเดี๋ยวจะพาไปว่าที่ไหนของเมืองไทยมีแล้วเราจะใส่ชุดอะไรดีอะพี่เจฟเอาธีมไหนดีอะความใฝ่ฝันเลยเนี่ยอยากแต่งตัวแบบหนาวๆในประเทศไทยอะเชลบี้ไหม
หนุ่มอังกฤษ
โทมัสหนุ่มอังกฤษ ธีมอังกฤษอังกฤษได้ไปลุยดีกว่า ทุกคนครับตอนนี้บอลวาร์ปมาที่ Grand Station ที่ Fashion Island ครับการตกแต่งของเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานีรถไฟ King Cross ที่ประเทศอังกฤษเลย แต่ที่จริงอ่ะมันไม่ได้หนาวขนาดนั้น เดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อนนะ ร้อน ไปเราพาไปชมดีกว่าว่าแต่ละชั้นเป็นไงทั้งหมดมี3ชั้นเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังว่าแบบแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับบอลก็อยู่ที่ชั้น 1 เป็นโซนของ Banking Station เขาก็จะมีการตกแต่งสไตล์อังกฤษหน่อยๆนี่ทั้งหมดเพดานก็จะเป็นอย่างนี้สวยมาก นะลอนดอนเนอร์เดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่าว่ารอบข้างๆมีอะไรบ้างเห็นเขาบอกว่ามี Pop Up Store แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆน้อยๆด้วยไป ขออนุญาตถอดแมสนะฮะพูดไม่ค่อยชัดไปอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Greyhound Pop Up Store ของ Greyhound Walking Bee แต่ละอันก็จะเป็นแค่ Pop Up Store เล็กๆนะฮะไม่ได้เป็นร้านใหญ่ๆมากมายอะไร นี่มี Pasta Architects ด้วยเอ้ยไม่ใช่อ่านผิดมันอ่านว่าอะไรอ่ะ Pastry Architect เขาขายอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าสวัสดีครับอันนี้ขายอะไรอ่ะอ๋อมากระฮองจริงด้วยนี่ โอ้ยนี่ขนมเต็มเลยคุณเจฟมานี่สิครับคุณเจฟสโคนเอ่ยครัวซองเอ่ยคือตอนนี้หลังจากทำงาน eatguide อ่ะทำงานประมาณ2 กับ 3 เดือนน้ำหนักเพิ่มมา2กิโลแล้วคาดว่าพวกนี้ไม่น่ากินได้ นี่ร้านนี้อะไรอ่ะร้านนี้สวยมาก Chocolate Factory เฮ้ยร้านนี้ดังนี่ฮะ
ดัง
โอ้ยเอาปะสักหน่อยปะเพื่องาน เราทำได้เพื่องาน อันมีอันไหนอร่อยบ้างครับพี่
ชอบทานแบบไหนคะแบบช็อกโกแลตแบบเข้มหรือว่าอ่อน
ชอบอย่างเงี้ยมันเรียกว่าอะไรอะฮะ
A few moments later.
ชิ้นเดียวก็คือ30 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อกินชิ้นเดียวได้ป่ะฮะ
ได้ค่ะ
อุ้ยแต่นั้นก็น่ากินนะฮะ อันเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นทอฟฟี่อัลมอนด์ค่ะ จะมีสองรสจะมีทอฟฟี่อัลมอนด์
โอ้ย
dark กับทอฟฟี่อัลมอนด์ milk ค่ะ
งั้นผมเอาอันนี้ชิ้นหนึ่งครับแล้วก็เอาทอฟฟี่แอลมอนด์ dark คือไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อยากกินเลยแต่ว่าเพื่องานครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับบอลได้มาแล้วที่บอลสั่งไปนี่เป็น soft เวเนซุเอลาครับผมแล้วก็ทอฟฟี่ dark แอลมอนด์ครับขออนุญาตใช้มือนะล้างมือแล้ว เพื่องานครับ <laughs> เป็นอย่างที่แบบคาดหวังไว้ว่ามันต้องหวานๆเค็มๆอร่อยดี คอแห้งอ่ะซื้อกาแฟร้านคาคามาร่าดีกว่า สวัสดีครับมีกาแฟอะไรแนะนำบ้างไหมครับผม
ถ้าเป็นที่ signature เป็น Saint Dirty อะครับ
เซนเดอร์ตี้คืออะไรครับผม
จะเป็นกาแฟสองอุณหภูมิครับคือด้านล่างจะเป็นความเย็นของนมด้านล่างจะเป็นความอุ่นของกาแฟครับจะเป็น signature ใช่
เป็น signature ฮะ งั้นเอา signature เนี่ยครับผม อะไรครับ
หนุ่มอังกฤษเขาต้องจิบชาไม่ใช่เหรอ
เราเป็นหนุ่มอังกฤษปลอมอยากกินกาแฟ
สนใจเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าชั้น1สวยขนาดนี้แล้วชั้น2ทุกคนเขาบอกว่าสวยยิ่งกว่ามีคนกระซิบมาบอกว่าชั้น2เนี่ยจุดถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่ามีจุดไหนให้แอคให้โพสต์ได้บ้าง นี่นะตอนนี้บอลใส่เสื้อกลับมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่โซน Blooming Village นี่มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย โหถือว่าสวยมากนะเดี๋ยวเราจะไปยืนตรงกลางสะพานลอยแอคหน่อยว่าแบบอยู่ที่ Europe มีความสุขอ่ะเหมือนแบบอยู่ England เลยอ่ะ feel เย็นๆแต่ข้างในจักรแลเปียกนะ <laughs> ชั้น2เนี่ยเขามี street food อีกด้วยนะเดี๋ยวดูดีกว่าว่ามีร้านอะไรน่ากินบ้าง กล้วยปิ้งเอ่ยขนมเบื้องของโปรดขนมไทย โอโคโนมิยากิน่ากินจัด แล้วเนี่ยอย่างที่บอลบอกว่ามีจุดถ่ายรูปมากมายอุ้ยมีรูปปั้นด้วยเดี๋ยวเราไปถ่ายกับรูปปั้นดีกว่าไป นั่งก็ได้นั่งเป็น feel น่าเสียดายนะฮะเราน่าจะมีคู่มาให้ยืนแบบ หัวชนกันบ้าง edit ขึ้นรูปผู้หญิงให้ด้วยนะฮะ เนี่ยและอีกจุดเด่นของชั้น2ก็คือรถไฟเขาจำลองมาเหมือนสถานีรถไฟคิงคอสจริงๆอยู่ตรงหน้านี่แหละเรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่นี่เลยก็ว่าได้ใจนี่เต้นตุกๆๆเลยอ่ะเหมือนแบบจะได้ขึ้นรถไฟอ่ะปลอมปะ จุดถ่ายรูปเหมือนเป็น feel กำลังจะเอ้ยขึ้นรถไฟเฮีย เฮ้ยทุกคนหิมะมา หิมะตกจริงครับนี่เราไปรับหิมะรับหิมะ อ้าวพี่เจฟ ไปไหนมาครับ
ไป England มาไง
โอ้โหอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง โอ้โหหิมะ
เออหิมะหิมะ
และนี่ครับเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เป็นนาฬิกาเรือนใหญ่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งโพสเท่ๆตรงนู้น เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้น 3 ครับ เห็นเขาบอกว่าเป็น Food Island เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไง มีอะไรน่ากินบ้าง โอ้ยการตกแต่งคือสวยงามมากเนี่ยเขาบอกว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยนะฮะเหมือนนั่งกินข้าวอยู่ในสวนเลมอน นี่ มีต้นเลมอนเต็มไปหมดเลย นี่คือบรรยากาศกินข้าวไปชมบรรยากาศไปฟินมาก ที่ Food Island เนี่ยเขามีร้านอาหารรวมกว่า 40 ร้านเลยครับทุกคน ที่บอลสั่งมาเนี่ยมีโรตีหอยทอดข้าวผัดกะเพรายำ แล้วก็ข้าวซอย นั่งกินไปบรรยากาศฟินๆ ใต้ต้นเลมอน ดีมากเดี๋ยวบอลขอตัวไปกินก่อนแล้วกันนะทุกคน และนี่นะฮะก็จบไปแล้วสำหรับการพาทัวร์ 3 ชั้นที่ Grand Station ที่ Fashion Island ที่นี่นะครับ ในช่วงนี้มันมีสถานการณ์โควิด แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวต่างประเทศได้ ที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากมาถ่ายรูปช้อปปิ้งเดินเล่น หรือว่ากินของต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลย และที่นี่นะฮะก็ยังเหมาะกับทุกเพศทุกวัย อย่าลืมมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็คอมเมนต์ใต้รูปกันเยอะๆนะครับ วันนี้บอลไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว ปูนปูน